เอาอีกแล้วนะ ใช่สิไม่อยากคุยกับเราใช่ไหมไม่อยากคุยกับเราใช่ไหมล่ะก็เลยแบบว่าจะไปแล้วใช่ไหมปิดไลฟ์แล้วใช่ไหมแยกย้ายใช่ไหม
ใครพูดแยกย้ายไปเลยไม่ต้องคุยกับเราเราไปเลยไปไหนก็ไปเห็นนะใครพิมพ์อะไรเห็นนะ นิสัยไม่ดีแล้วพูดอะไรไปนอนอะไรฮะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะแย่ทุกคนเป็นคนแย่ทุกคนเป็นคนไม่น่ารักทุกคนนิสัยไม่ดีแย่มากโกรธแล้วใส่แย่มาก
พูดคำว่าฝันดีนะเหล่าสาวกที่น่ารักของข้านะเนียว
อะไรเนี่ย นี่คือรอเล่นตอนท้ายกันเหรออะไรอ่ะ ไอ้
ใจเย็นใจเย็นพูดว่าเราไม่ได้โกรธวันนี้คุณแม่รักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยเล่นอะไรกันนะ เล่นอะไรกันหยุดนะโอ้ยโลนแล้วใครเป็นแม่ท่านไม่ทราบฮะ โอ้ย ตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาย้อนหลัง
พูดว่าเหล่าเด็กๆของข้าอย่าดื้อกันได้ไหมข้าไม่อยากไม่รักพวกท่านนะหน่อยครับ
โอ้ย ไม่รักพวกท่านอยู่แล้วไม่อยากไม่รักอะไร ออกไปเลย รักพวกท่านอยู่แล้วรักพวกท่านอยู่แล้วรักพวกท่านอยู่แล้ว ต้องพูดไว้ไว้ไว้ตกใจหมดเลยเอาไม่มีขนมมาไหนสปอนเซอร์ให้เราเราไม่พูด
พูดว่าจริงๆที่ข้าพูดไปว่าไม่รักท่านข้าโกหกนะจริงๆข้าขาดพวกท่านไม่ได้จริงๆ
อ่ะ หยุดนะ เมื่ อแล้วเมื่อมากน้ำเน่าหยุดให้พูดอะไรน้ำเน่าได้แล้ว
วันนี้มีแต่เด็กสาวที่ไม่ดื้อค่ะเมี้ยวเหมียวเมี้ยวเมี้ยวให้เด็กๆหน่อยค่ะ
อ้า เมียวเหมียวเมียวเมียวคืออะไร <laughs> ทุกคนเล่นอะไรกันไม่เก็บกันไม่กินข้าวกันบ้างยังไงฮะโดนดุเฉย <laughs> เราก็ดุทุกคนแล้วก็ดุตลอดนั่นแหละสำหรับใครที่เข้าใจว่าเราดุใช่แล้วเราดุมาตลอดนั่นแหละนะรู้เอาไว้ซะ เราไม่ได้โกรธ วันนี้ คุณแม่รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ เราไม่ได้โกรธ วันนี้ คุณแม่รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ เราไม่ได้โกรธ วันนี้ คุณแม่รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บเนี่ยอี
อยากให้ท่านเทพพูดว่าข้ารักพวกท่านที่สุดเลยครับ
หยุดนะ แหละ มันน้ำเน่าอ่ะแล้วไม่มีลูกสักหน่อยหยุดได้แล้วฮะ หยุดนะทุกคนต้องหยุดเดี๋ยวนี้ปวดหัวปวดหัว เราเด็กๆของข้า อย่าดื้อกันได้ไหม ข้าไม่อยากไม่รักพวกท่านนะ เราเด็กๆของข้า อย่าดื้อกันได้ไหม ข้าไม่อยากไม่รักพวกท่านนะ เราเด็กๆของข้า อย่าดื้อกันได้ไหม ข้าไม่อยากไม่รักพวกท่านนะ จริงๆที่ข้าพูดไปว่า ไม่รักพวกท่านข้าโกหกนะ จริงๆแล้ว ข้าขาดพวกท่านไม่ได้จริงๆ จริงๆที่ข้าพูดไปว่า ไม่รักพวกท่านข้าโกหกนะ จริงๆแล้ว ข้าขาดพวกท่าน ข้า รักพวกท่าน ที่สุดเลยนะ ข้า รักพวกท่าน ที่สุดเลยนะ พอแล้ว หยุดนะ อันสุดท้าย ฝันดีเอาไว้สุดท้ายนะ ขี้เกียจหมุนกลับแล้วอ่ะ
พูดว่า
อ้า
หากเลือกได้จริงๆข้าก็อยากมาเป็นมนุษย์จะได้มาอยู่ข้างกายพวกท่านตลอดเลยนะ
โอ้โห มาเป็นเรื่องเป็นราวมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยหยุดได้แล้ว ปวดหัว ทุกคนเขินใช่ไหมล่ะ แม
พูด่ว่า เรารักพวกท่านทุกคนหลับฝันดีนะเมียวเมียวเมียว
เหม่อมาก ฮะโอ้
อยากให้ท่านเทพพูดว่าข้าขอเข้าไปอยู่ในฝันของพวกท่านจะได้ไหม
ยหยุด หยุดนะ ได้แล้วหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วโอ้ยหากเลือกได้แล้วก็ จริงๆข้าก็ อยากจะมาเป็นมนุษย์ อยู่ข้างกายพวกท่าน ตลอดเลยนะ หากเลือกได้แล้วก็จริงๆข้าก็ อยากจะมาเป็นมนุษย์ อยู่ข้างกายพวกท่าน ตลอดเลยนะ ข้าขอเข้าไปอยู่ ในฝันของพวกท่านจะได้ไหมนะ เย่ จะครึ่งหรือยังเราจะไปแล้วนะยัง ยังเลย ไม่มีข้าวกินแล้วมั้ง
จะรีบไปไหนพูดว่าเราไม่ได้ไม่ชอบนะเมียวเราแค่ซึนเองช่วยอ่อนโยนกับเราด้วยนะเหมียว
หยุดนะ หยุดนะ ต่อไปอ่านของอัน
เราไม่ได้เป็นแมวนะเมียวอ้อเยเดี๋ยวสาปให้เป็นสาวน้อยเวทมนต์กันหมดเลย
<laughs>
เป็นแค่มนุษย์แท้ๆกล้าดียังไงมาสั่งให้เราพูดอะไรน้ำเน่าเดี๋ยวจะฟาดให้มือขาดเลย
มีของท่านจากโก มีของท่านจากโก้ขอบคุณ 31 บาทแล้วครับ เรา ไม่ได้ไม่ชอบน้ำเงี้ยว เราก็แค่ซึนเอง ช่วยอ่อนโยนกับเราด้วยน้ำเงี้ยว เรา ไม่ได้ไม่ชอบน้ำเงี้ยว เราก็แค่ซึนเอง ช่วยอ่อนโยนกับเราด้วยน้ำเงี้ยว เราไม่ได้เป็นแมวน้ำเงี้ยว อ้อย เดี๋ยวสาปให้เป็นสาวน้อยเวทมนต์กันหมดเลย เป็นแค่มนุษย์แท้ๆกล้าดียังไงมาสั่งให้เราพูดอะไรน้ำเน่าแบบนี้นะ เดี๋ยวจะฟาดให้มือขาดเลยฝันดีนะเหล่าสาวกที่น่ารักของข้าเงี้ยว ว่า เรารักพวกท่านทุกคน หลับฝันดีนะ เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว เงี้ยวเอาล่ะแยกย้ายได้แล้วไปนอนได้แล้วราตรีสวัสดิ์นะทุกคนเหล่ากุ้งมังกรแสนซนเดี๋ยวถ้าดื้อมากๆจะเอาโยนลงหม้อต้มให้หมดเลยเข้าใจไหมไปนอนได้แล้วป้าแยกย้าย เราไม่ได้โกรธ วันนี้ คุณแม่รักทุกคนนะคะ เราไม่ได้โกรธ วันนี้ คุณแม่รักทุกคนนะคะ เราเด็กๆของข้า อย่าดื้อกันได้ไหม ข้าไม่อยากไม่รักพวกท่านนะ จริงๆที่ข้าพูดไปว่า ไม่รักพวกท่านข้าโกหกนะ จริงๆแล้ว ข้าขาดพวกท่านไม่ได้จริงๆข้า รักพวกท่าน ที่สุดเลยนะ เรา ไม่ได้ไม่ชอบน้ำเงี้ยว เราก็แค่ซึนเอง ช่วยอ่อนโยนกับเราด้วยน้ำเงี้ยว อ้อย เดี๋ยวสาปให้เป็นสาวน้อยเวทมนต์กันหมดเลย เป็นแค่มนุษย์แท้ๆกล้าดียังไงมาสั่งให้เราพูดอะไรน้ำเน่าแบบนี้นะ เดี๋ยวจะฟาดให้มือขาดเลยฝันดีนะเหล่าสาวกที่น่ารักของข้าเงี้ยว หลับฝันดีนะ เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว